เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driveworld กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มีอัปเดตมานะครับผมก็เป็นอัปเดตของอาทิตย์นี้นะครับผม Driveworld นี่ก็อัปเดตค่อนข้างจะทุกอาทิตย์นะครับผม <laughs> ก็มาอาทิตย์นี้ก็อัปเดตแล้วนะผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็มาจุดพลุกันดีกว่าครับผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผม 5 4 3 2 1 กดครับ โอ้โหโคตรเท่บอกเลย โอเคครับผมอันแรกที่อัปเดตมาเนี่ยก็คือ quest นะครับผมเป็นคันนี้ผมโมลิ15 Extreme นะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือหา 5 อันนะในโรงนานะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาให้ดูกันในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ที่อัปเดตอีกก็คือ Glow Line นะครับผมก็คือ drift 50,000นะครับผมอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมไม่ quest ที่นี้ถือว่าง่ายพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็นี้ก็คือเป็นPolygon Rainbow นะครับผมก็คือ เป็นลายแรปนะครับผมนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือแข่ง 30 ครั้งนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ส่งของ 30 ครั้งครับผมส่งอะไรก็ได้นะครับผมแล้วอันต่อมาก็ได้150,000กันเลยทีเดียวครับผมก็ส่งเนี่ยแข่ง 20 ครั้งนะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม quest ก็มีประมาณนี้ผมแล้วก็มี Polygon Beast นะครับผมมานะครับผมก็คือ comeback นะครับผมเขาใช้ว่า comeback กลับมานะครับผม is back อ่ะก็คือแบบมันน่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็กลับมาผมเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับว่าดีหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะดีนะมาเดี๋ยวเรา warp ไปที่ map Japan กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่เรา warp มาที่ Japan แล้วเราก็ต้องใช้รถที่มันเข้ากันหน่อยนะครับผม35ก็ได้อันนี้แบบ <laughs> มาใหม่ๆหน่อยนะครับผมก็คืออัปเดตใน map เนี้ยก็มีการแข่งใหม่นะผมเป็นด่านใหม่ก็คือเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับผมเป็นด่านนี่ผมด่านนี้ก็คือด่านใหม่ผมแข่งได้14คนนะครับผมแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีใครมาแข่งหรือเปล่ายังไม่น่าจะมีนะแต่ว่าเหมือนจะเป็นด่านแบบเรลลี่อะไรอย่างเงี้ยผมด่านนี้นะฮะแล้วก็ที่อัปเดตมาใน map ญี่ปุ่นอีกนะครับผมก็คือด่านAround the World ครับ Around the World เนี่ยจะไม่ได้อัปเดตในเรื่องของเส้นทางครับผมแต่ว่าอัปเดต Around Japan ตรงนี้ก็คืออัปเดตในเรื่องของตังค์นะครับผมก็คือจะเริ่มต้นที่ 7,500 นะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อไปเนี่ยผมต้องเข้ามาดูที่การแต่งนะครับผมก็คือจะเป็น body แล้วก็ exhaust effect นะครับผมมันจะมีเอฟเฟกของอะไรนะมันจะมีอ๋อไม่ใช่ยังนะครับผมก็คือไอที่อัปเดตมาก็คือตรง quest นะครับผมยังทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็อัปเดตที่เห็นได้ชัดก็คือของ R34 นะครับผมก็จะมีbody kit มาใหม่นะครับผม body kit อันนั้นก็คือนี่ครับผมกดมาที่ body kit นะครับผม 14,000 นี่นะครับผม time attack โอ้ โอ้โหโคตรเท่โอ้โหเท่จริงทุกคนโอ้โหคือนี่คือชุดแต่งใหม่ของ R34 ครับผมโอ้โหมีอันนี้คือ C จูนนะถ้าไม่ผิดพลาดนะผมอันนี้คือ C จูนนะครับผมแต่ผมชอบคือแบบทำ Attack มากเอาเลยกันคือชอบทรงนี้อยู่แล้วชอบสุดๆเลยนะครับโหคือแบบใส่แล้วเท่จริงนะเนี่ยดูดิโอ้โหแล้วก็อีกอัปเดตเนื้อผมก็เป็น license plate นะครับผมมี ของเกี่ยวกับเรื่อง Japan มานะครับผมนี่นะครับผมก็คือป้ายสีทองครับโอ้โหโคตรสวยนะป้ายเนี้ยนะป้ายนี้อย่างสวยเลยบอกเลยแล้วก็มีอันนี้อีกนะครับผมนี่อันนี้ก็คือ2ป้ายใหม่3ป้ายใหม่นะครับผมก็เป็นญี่ปุ่นนะครับจะออกแนวญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับแต่ว่าผมชอบสีทองนี้มากครับผมโหเอาเลยละกันโหคือสวยจริงนะป้ายนี้นะครับผมนะ <laughs> แล้วก็อีกอัปเดตนึงเนี่ยจะเป็นของคาเมโลครับผมก็อันนี้คือลงทุนซื้อมาเลยนะเป็นของคาเมโลคันนี้ครับผมเขาบอกว่าสามารถเอา splitter ออกได้แล้วนะผม splitter ด้านหน้าเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเอา splitter ด้านหน้าออกได้นี่ผมไม่รู้ <laughs> เพราะว่าตอนแรกคือผมไม่มีคันนี้นะครับหูแบ็คหูมีหูนี้หน้า drag น่าจะโหดนะเดี๋ยวเราลองมารีวิวกันนะครับผมมีลมด้วยนะครับผม <laughs> body kit นะครับโอ้โหนี้ก็เป็น drag แบบว่าจริงๆเลยนะครับถ้าเรามาแต่งก็น่าจะเถื่อนอยู่นะครับผม <laughs> นะคันนี้โอเคนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็น splitter คือตรงไหนนะครับผม <laughs> ผมก็หาอันที่เอาออกไม่เจอครับผมเดี๋ยวเราลองมารีวิวคันนี้กันอีกทีนึงก็ได้นะครับผมมาแต่ว่าตอนนี้เราเหลือไปหาใช่ไหมแต่ว่าใครที่ดูถึงตอนนี้ก็จะได้รับโค้ดแล้วนะครับผมนี่ก็คือโค้ดใหม่นะฮะพิมพ์ตามเลยนะครับผมนี่แป๊บนึงนะนี่นะครับผม don't see me นะครับนี่พิมพ์ไปแล้วกด redeem ผมเราจะได้เป็น wrap นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูว่ามันเป็น prototype wrap ด้วยนะลองไปดูกันว่า wrap เนี่ยจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม นี่นะครับผม prototype camo นะครับผมก็เป็นลายอย่างเงี้ยผมลายที่ได้จากโค้ดนะครับใครที่แบบชอบก็สามารถใส่โค้ดมาใช้ได้เลยนะครับผมแต่แนะนำให้ใส่เก็บไว้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหานี่กันดีกว่านะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ลงนานะครับผมขออนุญาตบินดูก่อนนะครับผม <laughs> ขอโกงนิดหน่อยวันนี้คือลักษณะของสนามใหม่นะผมเดาแล้วเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมโอ้โหยังโหดเหมือนผมเจอนะน่าจะตรงนี้ผมนี่น่าจะใช่นะเดี๋ยวเราลองขับไปดูแล้วผมน่าจะใช่ฮะเราลองไปดูกันเลยเอาเดี๋ยว what the fuck ตัวหล่น โอเคครับโอเค ตัวมันชอบบั๊กนะครับผมพอออกมาจากกล้องนะฮะ อ๋ออันนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางมากนะแต่ว่าก็ใกล้เคียงตรงกลางนะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้าจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เจอแล้วนะครับผม ปุ๊บไม่ยากนะ quest เนี้ยนะผมก็หาแบบหาไปแป๊บเดียวก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับผมเราก็เข้าไปชนโอ้คันนี้มัน มันเสียหลักง่ายขอเปลี่ยนคันเป็นโฮลิกอนเหมือนเดิมดีกว่านะครับ โฮลิกอนโฮลิแกนโฮลิแกนโอเคครับผมที่ต่อไปนะฮะเราจะไปหาตรงนี้กันนะครับผมเราจะขับไปดูแถวตรงกลางก่อนนะครับ นี่มาแล้วเราจะไปดูแถวตรงกลางกันก่อนนะครับผมก็ถ้าเจอก็ดีครับเจอเลยนะครับผม ก็คือแบบให้ทุกคนเลยขับมาแบบตรงกลางก่อนเลยครับผมถ้าเจอก็ดีครับผมถ้าไม่เจอก็นะแต่ว่ามันจะอยู่แถวตรงกลางอยู่แล้วนะครับผมอันต่อไปก็อันนี้ใกล้ตรงกลางพอดีเลยนะครับผม เราก็ขับไปข้างหน้านะตรงกลางชึบ เจอไหมเอ่ยเจอไหมเอ่ยยังนะครับอันนี้ไม่เจอครับผมเฮ้ยหรือว่าต้องขับย้อนไปเหมือนจะเห็นใช่วะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมเราขับหาเจอแล้วนี่ไงใช่ด้วยตรงนี้นะครับผมปุ๊บได้อีกหนึ่งนะครับโอ้นี่ค่อนข้างที่จะง่ายครับผมเราก็จะได้ S15 มาครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ดูหูทำไมตรงนี้มันไอ้นี่จังวะแบบไอ้ที่ส่งมันเยอะจังวะ <laughs> อ้าวอันนี้ผมขอว่าไปตรงนี้แล้วกันนะครับผมน่าจะง่ายกว่านะชึบโอเคเดี๋ยวผมหันหน้าไปทางนี้ ปึ๊บ ลงนาเอาเจอเลยนะครับผม <laughs> ก็ขับมาตรงกลางเหมือนเดิมแล้วผมมันอยู่แถวตรงกลางอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ไม่ต้องบินหาได้เลยนะครับโอ้โหตรงนี้ค่อนข้างที่จะไกลว่ะเราวับตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ไกลแต่ว่าก็ไม่ไกลมากรถเราแรงไงรถเราแรงจัดไงนะครับผม <laughs> นะ อันนี้ก็เอามุมมองกล้องเอาให้มันสุดไปเจอแล้วนะครับโอ้ยง่ายเกินโอเคครับผมครบ5อันแล้วเราก็จะได้ S15 มานะครับผมโอ้โห แต่อัปเดตเนี้ยผมค่อนข้างที่จะชอบกับชุดแต่ง R34 ที่สุดนะครับผมในอัปเดตนี้นะทุกคนแบบชอบอะไรนี้ผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเราได้ S15 มาแล้วนะครับผม S15 นี้นะผมว่ารอรีวิวเลยนะฮะ <laughs> เหมือนจะเป็นแนวแบบว่าแรลลี่ด้วยนะเนี่ย แนวแรลลี่ใช่ปะวะแต่แนวแรลลี่รถมันต้องสูงกว่านี้ปะวะ <laughs> แต่ว่าอาจจะใช่นะมาแข่งกับด่านนี้อาจจะโอเคนะด่านใหม่อะด่านใหม่อะ เพราะด่านใหม่เป็นแรลลี่ไงนะครับผมก็น่าจะโอเคนะครับผมโอเคผมอัปเดตคร่าวๆของ Driveworld ก็มีประมาณนี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะฮะและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ